สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลกันทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ดสามคู่มาไล่เรียงให้ฟังครับไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับอยู่ในบอลฟินแลนด์นะครับอินเตอร์ตูคูครับเปิดบ้านเยือนของ เค ที พี คอตก้าตั้งแต่เวลาสี่ทุ่มนะครับราคาตอนนี้เจ้าบ้านอินเตอร์ตูคูต่อหนึ่งลูกความน่าจะเป็นวันนี้ เค ที พี นะครับมาดีเข้าวินติดต่อกันมาสองเกมนะครับอย่างไรก็ตามสถิติเกมเยือนยังน่าห่วงนะครับเมื่อห้าทีมหลังสุดชนะได้แค่นัดเดียวและแพ้ไปสามนะครับส่วนอินเตอร์ตูคูเนี่ยกำลังมั่นใจครับว่าชนะมาสามเกมรวดแบบ clean sheet ด้วยนะครับแถมยิงไปสิบสามลูกเกมที่เล่นในบ้านเนี่ยห้าเกมหลังสุดนะครับชนะไปถึงสามนะครับหนึ่งในนั้นเอาชนะ เอส เจ เค รองจากฝูงมาแล้วนอกจากนี้นะครับสามทริปหลังที่ทีมเยือนมาเยือนสังเวียนแห่งนี้นะครับก็แพ้ไปทั้งหมดดังนั้นวัดจากราคาหนึ่งลูกบอลต่อมุมชนะค่อนข้างแน่นอนครับไปลุ้นเม็ดสองกันดีกว่าคู่แรกไปที่อินเตอร์ตูคูนะครับคู่ที่สองอยู่ในบอลฟินแลนด์เหมือนเดิมนะครับฮอนก้าเปิดบ้านเยือนของมาเรียนฮามนะครับเตะเวลาสี่ทุ่มราคาตอนนี้เจ้าบ้านฮอนก้าต่อหนึ่งลูกเหมือนกันนะครับความน่าจะเป็นวันนี้เจ้าบ้านฮอนก้าฟอร์มในบ้านห้าเกมแรกฤดูกาลพวกเขาเก็บชนะไปได้แค่หนเดียวเท่านั้นนะครับขณะที่เกมเยือนมาเรียนฮามเนี่ยผลงานนอกบ้านย่ำแย่ครับฤดูกาลพวกเขาไม่ชนะใครเลยแม้แต่เกมเดียวนะครับลังรองบวยของตารางเรทเปิดมาเจ้าบ้านต่อหนึ่งลูกแนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับเพราะทั้งสองทีมห่วยใกล้เคียงกันครับแถมสถิติการเจอกันมักเสมอเป็นส่วนใหญ่ครับและยิงกันนิดเดียวนะครับมองว่าราคาหนึ่งลูกน่าจะแพงไปหน่อยฉะนั้นมองว่าคู่นี้นะครับอยู่รองมีโอกาสเฮฟซับมากกว่าคู่ที่สองรองมาที่มาเรียฮามนะครับ คู่สุดท้ายครับไปที่ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับรอบชิงชนะเลิศฟิออเรนติน่าครับพบเวสต์แฮมนะครับคู่เตะเวลาตีสองราคาตอนนี้ทีมเยือนเวสต์แฮมต่อเสมอนะครับความน่าจะเป็นวันนี้เกมนี้เวสต์แฮมดูดีเพียงสีกว่าหน่อยๆนะครับจากสไตล์การเล่นที่เน้นเข้าหนักและ pressing เร็วถือว่าเหนือกว่าคู่แข่งแบบครึ่งช่วงตัวครับแต่สิ่งที่น่าจะเป็นรองก็คงหนีไม่พ้นเรื่องความมั่นใจครับเพราะฟิออเนี่ยเพิ่งคว้าชนะรวดมาสองนัดก่อนปิดฤดูกาลนะครับอย่างไรก็ดีครับหากเทียบศักยภาพของกลุ่มนักเตะนะจะพบว่าเวสต์แฮมเนี่ยนอนมาด้วยประสิทธิภาพที่สูงกว่าพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมรุกตัวปิดสกอร์หรือหากต้องเล่นบอลโยนก็ยิ่งเข้าทางครับแม้เรทออกมาออกได้ถึงสามหน้าครับแต่เปอร์เซ็นต์ที่เวสต์แฮมจะซิลใช้ในเก้าสิบนาทีมีมากกว่าอยู่ดีเพราะฉะนั้นแนะนำให้ถือหางเวสต์แฮมดีกว่าครับมีลุ้นมากกว่าคู่สุดท้ายอิงไปที่เวสต์แฮมนะครับจบแล้วนะครับสามคู่ไล่เรียงให้ฟังกันคู่แรกนะครับไปที่อินเตอร์ตูคูคู่ที่สองลองที่มาเรียนฮามครับคู่สุดท้ายไปที่เวสต์แฮมนะขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีหนึ่งคืนครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีทุกๆวันสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ